สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันเฉพาะกิจนะคะ บ้านตะ เพื่อที่จะอวยพรให้กับเพื่อนที่อยู่แสนไกลแต่ไม่ไกลมากสำหรับพวกเรานะคะ
ดนตรีสัญจร
เออเรามาอวยพรให้กับแอ๊วรัชนีค่ะ ฟังนะจ๊ะ
ทำนองบุพเพ
ทำนอง
ทำนองเพลงของบุพเพสันนิวาสจ้า
พรหมลิขิต
อ้าวผิด
ผิด พรหมลิขิตพรหม
พรหมลิขิตค่ะ มีคนท้วงเพลินไปหน่อย พรหมลิขิตค่ะ
วันนี้วันเกิด
ใครนะเออ หรือจะเป็นของเธอใช่ใคร ต่อให้อยู่ไกลแสนไกลก็รู้สึกเหมือนอยู่ใกล้ ฉันจำได้เป็นวันเกิดเธอ เธอฉันจงรีบมารับพร เพลงกลับกลอนแสนตอนเธอเธอ เกียรติสูงส่งให้ได้เจอปลอดทุกอย่างนะเพื่อนเกลอรวยเลิศเลอร่ำรวยเงินตรา ยศลา สุขภาพแข็งแรงกล้าเก่งกายา วาดหวัง ดังปรารถนาไม่ว่าสิ่งใด กลั่นออกมาจากใจฉันจริง สดสิ่งสิ่งนะยิ่งกว่าใคร อายุยั่งยืนชื่นใจไรทุกโศกไรโรคภัยทุกใดๆก็ให้คลาดคลา
สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะ
สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะ
ค่ะ
มีความสุขแข็งแรงแข็งแรงจ้า
สุขสันต์วันเกิดนะแอล